บ้านตุ๊กตาไอดาริสวัสดีค่ะจ๊ะเอ๋พี่นุมานนะคะ สวัสดีคนพิพิธสวัสดีโปสการ์ดสวัสดีประเทศไทยน่ารักน่ารักไปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆบ้านเลย สวัสดีงานคัสตอมพร้อมเล่นกับป้านุชนั่นเอง สวัสดีค่ะ พี่นุมานจ๊ะเอ๋ใคร <laughs> ยืนได้ด้วยนะคะแบบ เรียกอะไรนะ แปลกใจมากเลยตอนแบบ เอ๊ะจะว่าคลิปนี้จะส่งงานแบบจ้าเอ๋จ้าเอ๋ดีกว่านะ พี่นุมานจะยืนได้ไหมนะ แบบเออยืนได้ด้วยแอบมาจ้าเอ๋นะคะ น่ารักมากๆเลย body ทางฝั่งของค่ายจีนเขานะคะ ค่อนข้างที่จะน่ารักเชียวแหละ การทรงตัวการจัดท่าทางอะไรง่ายนะคะ บวกกับหัวของโขนพิพิธที่มีน้ำหนักเบานะคะ เป็นงานประกอบ เป็นโมเดลประกอบ ก็คือพอเอามาเล่นร่วมกันเนี่ย น่ารักมาก แล้วก็ทรงตัวได้ง่ายเล่นสนุกนะคะ แล้วก็บวกกับการคัสตอมสไตล์ป้านุชนะคะ ทำให้น้องๆเนี่ยมีอิสระในการก้มเงย หรือว่าเอียงคอซ้ายขวานะคะ หมุนคอซ้ายขวาหันหน้าหันหลังได้ เลยทำให้เล่นสนุกมากขึ้นนะคะ หัวน้องติดแน่นนะ แต่สามารถถอดได้ วิธีถอดหัวน้อง ถ้าสมมุติจะถอด ปกติแล้วก็ไม่แนะนำให้ถอดนะคะ เพราะว่า เหมือนกับเราสร้างชีวิตให้เขาแล้วเนาะ อันนี้คือตัวของน้อง อันนี้คือหัวของน้องนะคะ จริงๆก็ไม่ควรจะถอดหัวเป็นกระสือแยกร่างหรอกนะ แต่ถ้าเราได้เสื้อที่สวมหัวมาก็พยุงหัวน้องให้แน่นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงตรงๆออกแบบนี้ จอยคอจะติดแน่นกับบอดี้ จากนั้นก็ถ้าได้เสื้อสวมหัวนะคะ แต่ถ้าได้เสื้อผ่าหลังมาก็ไม่ต้องถอดเนาะ การถอดหัวน้องเข้าๆออกๆไม่ส่งผลดีเท่าไหร่เนี่ยค่ะ งอแขนขึ้นสวมเสื้อเสร็จแล้วก็หมุนอยากจะหมุนตรงไหนให้จับตรงนั้น หมุนหัวไหล่จับหัวไหล่ หมุนข้อศอกจับข้อศอกนะคะ งอศอกจับศอก หมุนหัวไหล่จับหัวไหล่ จากนั้นก็ใส่หัวน้องกลับเข้าที่เหมือนเดิม พยุงทุกส่วนสัตว์ไว้ให้แน่น จากนั้นก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ ด้านหลังป้านุชทำเป็นผมไว้ให้ เป็นเส้นไหมนะคะ เป็นผมบางๆ น่ารักน่ารัก เส้นไหมนุ่มนิ่ม ถ้ามันแอบเข้าไปข้างในอย่างเงี้ยค่ะ ก็หาก้านอะไรเขี่ยออกมาแล้วก็จัดทรง แบบนี้นะคะ ส่วนโจงกระเบน สามารถถอดได้ ก็คือเวลามีชุดหล่อๆมาให้น้องอยากจะเปลี่ยนก็งอเท้าลงแบบนี้นะคะ จากนั้นก็รูดโจงกระเบน รูดช่วงเอว รูดตรงกลางนะคะ ถ้าติดตรงขาก็ค่อยๆรูดลงมาแบบนี้ แล้วก็ถอดออกมา สมมุติว่าเบื่อแล้วใส่เสื้อหล่อๆเบื่อแล้วอยากจะได้โมเมนต์ไทยๆไปลอยกระทง ข้างล่างเป็นโจงกระเบน ข้างบนเป็นหน้ากากฮาโลวีน <laughs> ใช่ไหม ปีนี้ลอยกระทงบ้านเราตรงกับฮาโลวีนด้วยใช่ไหมคะ ก็นะ อยากจะใส่โจงกระเบนเหมือนเดิมก็งอปลายเท้าลง จากนั้นก็สวมลงไปนะคะ ค่อยๆนะ เพราะว่าโจงกระเบนเป็นผ้าต่านลายไทย ดิ้นเงินดิ้นทองพวกนี้จะหลุดง่ายแต่ว่าป้านุชเย็บมือนะคะ ค่อนข้างจะแน่นหนาไม่ต้องกลัวว่าจะพังหรือขาดนะคะ ถ้าไม่กระชากแบบสุดแรงจริงๆ ก็ไม่หลุดไม่ขาดแน่นอน เนี่ยนะคะ จากนั้นก็สวมลงไปให้ปลายเท้าน้องโผล่ทั้งสองด้านแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดันตรงกลาง สมมุติดันตรงกลางไม่ขึ้นแล้ว เพราะติดโหนกตรงนี้ก็ใช้มือค่อยๆพยุงขึ้นไปนะคะ แล้วก็ดันตรงกลางเห็นไหมคะเนี่ย ก็จะขึ้นง่าย โจงกระเบนก็เรียบร้อย จากนั้นก็แต่งทรง ดึงขาดึงแข้ง ปรับข้อเท้าก็จับตรงข้อเท้านะคะ กางแขนจับหัวไหล่ก็จับตรงหัวไหล่ เรียบร้อยแล้ว พร้อมกลับบ้านแล้วนะคะ อันนี้เป็นงานของบ้านนี้นะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ งานคัดค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ป้าจะทำเป็นล็อตๆนะคะ ขอความกรุณาโปรดเห็นใจป้าด้วย งานฝีมือทุกขั้นตอนเลย ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ แต่ไม่เหลวไหลแน่นอน ค่อยๆเคลียร์คิวให้นะคะ บวกกับสุขภาพของป้านุชไม่ค่อยดี หลายๆบ้านคงรู้ว่าป้านุชไม่ค่อยสบาย แล้วก็ต้องดูแลแมวด้วยนะคะ มีเป็นทาสแมวค่ะ เลี้ยงแมว เพราะฉะนั้นขอเวลานิดนึงเนาะ ขอบ้านที่รอได้ ขอบ้านที่ไม่เร่งไม่รีบนะคะ ขอบพระคุณจากหัวใจเลย เรียบร้อยแล้ว บ้านนี้พร้อมกลับบ้านอีกแล้ว อีกหลังนึง ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่อุดหนุนงานคัสตอมพร้อมเล่นฝีมือป้านุชค่ะ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกสิ่งที่ทำนะคะ สวัสดีค่ะ